ไม่มีครับ เลี้ยงงูมีความสุขเหรอ ใช่ไหม ไม่เอาหรอกถ้าพรรคภูมิใจไทย มาด้วยที่นั่งสูงสุด ใครก็มาแย่งผมเป็นนายกไม่ได้เหมือนกันชัดไหม โอเคไหม
ในที่สุดก้าวไกลที่จ่อจบเหตุคดียุบพรรคโทษฐานใช้นโยบายหาเสียงเลือกตั้งเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ร่างทรงใหม่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ไม่กล้าเปิดชื่อคงเพราะกลัวว่าจะเป็นลางไม่ดีและบั่นทอนกำลังใจลูกพรรคให้ต้องขวัญเสียไม่เชื่อมั่นในแนวทางการต่อสู้ของพรรคถึงกับต้องไปหาพรรคอะไหล่สำรองมารอท่าไว้คาดกันว่าพรรคสำรองที่ก้าวไกลใช้เป็นร่างทรงใหม่โดยการไปเซ้งพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเป็นการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ขั้นเลวร้ายสุด หากโชคไม่เข้าข้างหลังมีคำสั่งประหารยุบพรรคก้าวไกลอย่างเป็นทางการค่อยเคลื่อนพลสสสาวกพันธุ์แท้ที่รอดคมดาบศาลรัฐธรรมนูญไปสังกัดและเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่พร้อมกับตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่คาดว่าเป็นไหมสิริกัญญาตันสกุลตัวเต็งแม่ทัพหญิงค่ายเสื้อส้มคนแรก แต่ก่อนจะถึงวันนัดฟังคำสั่งประหารหรือเว้นโทษไว้ชีวิต 7 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้ก้าวไกลแถลง9ข้อปิดคดียุบพรรคยังย้ำหนักแน่นไม่คิดล้มล้างการปกครองหรือทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับสถาบัน อ้างว่าใช้กลไกนิติบัญญัติและสิทธิเสรีภาพตามปกติ ฟังน้ำเสียงจากบิ๊กเนมขวัญใจมหาชนด้อมส้มพิธาลิ้มเจริญรัตน์และชัยธวัฒน์ตุลาธนร่ายยาวกว่าชั่วโมงส่งสัญญาณหมอบให้เห็นอย่างชัดเจนถึงกับยอมรับว่าโทษความผิดของก้าวไกลไม่ถึงขั้นยุบพรรค และหากตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคควรแค่5ปีไม่ใช่10ปีนานเกินไปพร้อมกับเถียงข้างๆขู่ๆว่าการติดสติกเกอร์ยกเลิกมาตรา 112 เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นหรือการใช้ตำแหน่งสสไปค้ำประกันตัวผู้ต้องหาคดี 112 หรือไปร่วมชุมนุมเป็นการใช้สิทธิส่วนตัวไม่ใช่มติพรรคดังนั้นความผิดดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรถึงขั้นยุบพรรคแต่สามารถสั่งระงับยับยั้งการกระทำได้ แต่คงสายไปแล้วจึงถึงเวลาเปิดตัวพรรคสำรองที่ก้าวไกลไปเซ้งลี้มา ในทางการเมืองมองได้ว่าก้าวไกลต้องการตรวจแถวว่าสสคนไหนยังสวามิภักดิ์หรือแปรพรรคในช่วง3วันอันตรายก่อนถึงวันประหารคดียุบพรรค7สิงหาคมนี้เพื่อเช็คลิสต์ให้ชัวร์ว่าสสก้าวไกลคนไหนเป็นสาวกพันธุ์แท้หรือคนไหนเป็นงูเห่าส้มที่เตรียมออกลายย้ายข้ามขั้วไปพรรคฝ่ายตรงข้ามกันบ้าง สอรับกับไผ่ลิก สสกำแพงเพชร พรรคพลังประชารัฐ มือขวาธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรค คีย์แมนคนสำคัญของรัฐบาล ในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แฉว่าจะมีสสราว 10 คน เตรียมเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าดอดเข้าพรรคหลังก้าวไกลโดนยุบ เสริมทัพพลังประชารัฐที่มีสสเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว 40 คนให้กลายเป็น 50 คน ผิดกับอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร้องยี้ ประกาศไม่รับเลี้ยงงูเห่า ปิดประตูตายไม่รับสสก้าวไกลเข้าพรรคหากถูกยุบพรรคขึ้นมาจริงๆ เพราะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเข็ดแล้ว ภูมิใจไทยส่งงูเห่าส้ม ลงแข่งสอบตกกันระนาว แต่อนุทินประกาศเสียงแข็งกร้าว หากก้าวไกลถูกยุบ จะทวงคืนเก้าอี้รองประธานสภาจากหมออ๋องปดิพัทธ์สันติพาดา ต้องย้ายก้นออกไป เลิกกอดเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1คืนมาให้ฝ่ายรัฐบาล เพราะติดร่างแหคดียุบพรรคเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และตามมารยาททางการเมือง ตำแหน่งประธานสภาหรือรองประธานสภาต้องเป็นของฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่เป็นของฝ่ายค้าน ดังนั้น After Shock 7 สิงหาอาถรรพ์จะได้เห็นฝูงงูเห่าส้มออกลายไปซบพลังประชารัฐกี่คนกันแน่ต้องจับตามอง หลังจากนั้นเตรียมเปิดตัวพรรคก้าวไกลในร่างทรงพรรคใหม่ที่เพิ่งไปเซ้งมาดันไหมสิริกัญญาขึ้นแท่นเป็นแม่ทัพหญิงใช่หรือไม่ ขณะเดียวกันหมออ๋อง ต้องกระเด็นตกบัลลังก์รองประธานสภา เลิกเสพติดอำนาจในตำแหน่งจำใจต้องคายเก้าอี้ให้ภูมิใจไทยพรรคร่วมรัฐบาล After Shock ยุบพรรคก้าวไกล กระเพื่อมแรงในวงกว้างจริงๆ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ